สยามเมืองทองพระเครื่องสวัสดีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบ ออกปี2525ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงมาร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นอาจารย์ของตีใหญ่นะครับ แล้วก็เกจิดังๆครับอีกเยอะนะครับที่มาร่วมเสกนะครับ ปี2525นะครับ สภาพยังถือว่าสวยเลยนะครับ สภาพนี่สวยเลยนะครับ ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับมาร่วมปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ไม่ทานหลวงพ่ออีนะครับ ถ้าทานหลวงพ่ออีนี่ราคาหลักล้านนะครับ องค์นี้ขอบตั้งขึ้นนะครับนี่ครับของแท้นะครับ ครับ ขอบจะบินและตั้งขึ้นนะครับ เนาะแล้วก็มีเส้นวิ่งในเหรียญนะครับอย่างนี้นะครับนะครับ เส้นนี้นะครับ มันเป็นเส้นในเหรียญนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับนะครับเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ครับนี่นะเส้นวิ่งในเหรียญนะครับ นะครับรุ่นนี้มีเนื้อเดียวนะครับมีทองแดงเนื้อเดียวนะครับ นะครับปี2525นะครับ ครับนะครับสภาพนี่สวยเลยนะครับ โอเคครับ